เดี๋ยวสอนกันไม่ทัน อันนี้นี่ก็นี่เป็น text นะคะ นี่เราก็มีอันนี้ที่เป็นของที่ภาคทำขึ้นมานะคะ บางคนอาจจะได้มรดกจากรุ่นพี่ป่ะ หรือว่าคนที่ยังไม่ได้รับมรดกอยากจะได้หนังสือเล่มนี้ก็ยังมีขายอยู่นะถ้าซื้อที่ภาคก็อาจจะถูกหน่อย ค่ะ อันนี้ก็เป็นเสริม อันนี้อาจารย์เปี่ยมสุขเป็นคนเขียนขึ้นมา แต่ว่ามันก็จะลงลึกเรื่อง พวก เอนไซม์ที่เอาไปใช้ประโยชน์นะคะในแง่มุมต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านคาร์โบไฮเดรต ในภาคอุตสาหกรรมนะถ้าใครอยากจะรู้มีความรู้เพิ่มเติมก็ดูได้นะคะ อ่ะ ครูขอเริ่มเรื่องจริงๆแล้วนะ เพื่อนง่วงนอนไปล้างหน้าก่อนไหม ไปล้างหน้าก่อนเดี๋ยวกลับเข้ามาก็ได้เนาะ อ่ะก่อนที่เราจะใช้เวลา6 ชั่วโมงเรียนเรื่องนี้นะคะ คุณควรจะอ่านคำนี้ให้ถูกต้องก่อน ว่าไงนะ
เอนไซม์
ดีมากนะคะเพื่อนอ่านถูกมากเลยนะ ที่ครูได้ยินแล้วมันมีผิดเนี่ยนะคือจะบอกไอ้คำผิดเพื่อที่คุณจะได้ไม่อ่านมันด้วยนะคะ คือหลายคนอ่าน M นะ M นี่ผิดเลยเพราะว่ามันสะกดด้วย EN ใช่ไหมคะนอหนูนะ แล้วก็คำสุดท้ายเนี่ย มันด้วยคำที่มันมี ME อยู่ใช่ไหม ME อยู่แปลว่าคุณจะต้องปิดปาก ใช่ไหม M ใช่ไหมคะ แต่หลายคนจะพูดแบบเปิดปาก กลายเป็นทราย นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องไปฝึกนิดนึงไหนไหนเอาทีละฝั่งแล้วกันนะ เอาฝั่งนี้ก่อนสาวๆทั้งนั้น ถ้าพูดให้ครูฟังหน่อยคำนี้อ่านว่าอะไร อีกทีนะคะ ไซน์อย่ายาวมาก เห็นไหมพอยาวแล้วมันเป็นอะไรคะเป็นซาม ซามแปลว่าอะไร ไม่ดีใช่ไหม เลวซามใช่ไหมเราไม่ใช่แบบ เป็นเอนไซม์นะคะแบบไม่อึ้มนิดนึงอึ้มนิดนึงตอนท้ายแล้วก็ไม่ต้องยาวมาก เอนไซม์เนี่ยเรารู้ละ เรียนมา มากมาย บอกชื่อเอนไซม์สักหนึ่งตัวได้ไหม ที่คุณรู้จัก แถวนี้ Amylase ฝั่งนี้นะคะบอกชื่อเอนไซม์ครูหนึ่งชื่อแล้ว Cellulase เขาบอก cellulase amylase ตรงนั้นอะไรดีคะ marine นะป่ะหรืออะไร เอนไซม์ทางทะเลมีไหม นึกไม่ออก ขอสักหนึ่ง Protease จะเห็นไหมคะว่ามันลง SS เยอะเลย ใช่ไหมมันลง SS เยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเขาเรียกชื่อกันยังไง นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูว่าเอนไซม์คืออะไรนะเอนไซม์ก็คือชีวโมเลกุลที่มีคุณสมบัติพิเศษ ในการที่จะเปลี่ยนสารนะฮะสารที่เป็นสารตั้งต้นของมันเราจะเรียกมันว่า substrate แล้วเปลี่ยนให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่า product นะคะ โดยที่ตัวมันเองถูกใช้ไปไหม คือหมายว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยมันจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยระหว่างทางแต่พอมันเปลี่ยน substrate มาเป็น product นะคะตัวมันก็จะกลับมาสู่สภาพเดิมแล้วก็ทำงานหมุนเวียนต่อไปนะคะ ถ้าเทียบเอนไซม์กับพวก catalyst อันนี้ก็เรียกเป็น biological catalyst ถูกไหมคะก็คือ catalyst ที่มีอยู่ในสิ่งมีชีวิตนะฮะนี้ถ้าไปเทียบกับ chemical catalyst ที่คุณทำแลบ เคมีมาเนี่ยนะบางทีเราใส่เข้าไป เราอยากจะเร่งปฏิกิริยาให้เกิดเร็วขึ้นใช่ไหมคะคุณใส่ตัว catalyst เข้าไปคุณอาจจะต้องมีวิธีกรรมที่ทำให้มันทำงานได้เร็วขึ้นเช่นให้ความร้อนให้นู่นให้นี่นะแต่เอนไซม์เนี่ย ที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยต้องเอาเราไปต้มไหมคะถึงจะทำงานเนี่ย เอาเราไปอยู่ในหม้อแบบคนป่าแล้วต้มเพื่อเร่งปฏิกิริยาให้เราฉลาดขึ้นหรือว่า วิ่งได้เร็วขึ้นหรือเปล่าไม่ต้องนะฮะเพราะเอนไซม์มันมีคุณสมบัติพิเศษนะคะก็คือสามารถทำงานด้วย rate ที่สูงมากนะฮะแล้วก็ มีความจำเพาะเจาะจงกับ substrate นะอันนี้เทียบกับพวก chemical นะคะ chemical เนี่ยอาจจะ ไปเร่งปฏิกิริยาได้แต่ chemical หนึ่งตัวอาจจะเร่งปฏิกิริยาได้หลายๆแบบนะคะใช้ substrate ใช้ reactant ได้หลายๆตัวแต่เอนไซม์เนี่ยก็จะมี specificity นะคะมากกว่า แล้วทำงานในสภาวะที่ milder คือ อ่อนกว่านะฮะ ในร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้ดีดูสิคะว่าสภาพแวดล้อมมันเป็นยังไง มีเรื่องของอะไรบ้างคะในร่างกายของเรา อุณหภูมิใช่ไหม Physiological temperature ของเราเท่าไหร่ 37 ใช่ไหมคะ ประมาณ 37.5 องศาเซลเซียส เวลาเราตอบเราต้องตอบให้ครบนะ ต้องตอบว่ามีองศาเซลเซียสด้วย พวกเราเนี่ยปกติบางทีลืมนะคะ พอเขาถามเนี่ยอันนี้ฝึกเอาไว้ เวลาคุณไปสัมภาษณ์งานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องตอบให้ครบถ้วนมีหน่วยอะไรก็ว่าไป นะ บางทีเราลืมอ่ะ เรารู้เรานึกว่าเขานั่นแต่ว่าพวกนี้เป็นเล็กๆน้อยๆที่บางทีเขาเวลาสัมภาษณ์เนี่ยเขาให้คะแนน นะคะ ว่าคุณตอบครบถ้วนไหม มีความสามารถที่จะถูกควบคุมการทำงานได้นะคะ ในร่างกายของเรามีระบบ metabolism มีอะไรมากมาย ที่ควบคุมการทำงานของเอนไซม์ต่างๆ ให้ไปตามความต้องการ ของร่างกาย ประวัตินิดนึงนะคะ ย้อนกลับไปนู่นเนี่ยเห็นไหมคะกี่ปีเนี่ย ปีนี้ 2000 เท่าไหร่ 15 ใช่ไหมย้อนกลับไปนู่น 1897 นะคะ ตอนแรกเนี่ยพวกนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายเขาก็เจอว่า เอ๊ะ ทำไม เวลาที่เอายีสต์นะคะ คุณคนนี้ คุณบุชเนอร์เนี่ย ก็เจอว่าเขาเอาเซลล์ยีสต์มานะคะ แล้วก็ สกัดนะคะ สกัดเช่นอาจจะ break cell หรืออะไรก็แล้วแต่ โดยที่เอาเซลล์ตัวเซลล์ยีสต์ออกแล้วเนี่ยนะคะ สารสกัดตรงนั้นเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยน น้ำตาลนะคะให้เป็นแอลกอฮอล์ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นที่มานะคะ แล้วเขาก็เจอเอนไซม์ตัวนี้ที่ไปย่อยซูโครสนะคะเขาก็เรียกไซเมสตอนนั้นนะคะ คนนี้เขาก็ได้รางวัลโนเบลถัดมานะคะก็ทำต่อมามากมาย แต่เขาก็ยังไม่ใช่คนที่ตั้งชื่อ เอนไซม์ นะ คนที่ตั้งชื่อเอนไซม์ก็คือเฟเดริกคุน เป็นคนเยอรมัน นี่ต้องจะรู้ว่ามันทำงานยังไง คงจะต้องรู้ว่าโครงสร้างของมันเป็นอย่างไรบ้าง นะ 99% เนี่ย ของเอนไซม์เนี่ยมันเป็นโปรตีน สมัยก่อนนี่เขาบอก 100% นะคะ 100% ของเอนไซม์เนี่ยมีลักษณะเป็นโปรตีน แต่ตอนหลังก็เจอว่าบางโมเลกุลนะเช่น RNA เนี่ยอาจจะเร่งปฏิกิริยาได้ เพราะฉะนั้นในตรงที่ว่าทุก 100% มันไม่จริงละ นะคะ แต่ส่วนใหญ่เป็นโปรตีน มันไอ้6ชั่วโมงที่เราจะเรียนต่อไปเนี่ย เราจะเรียนเรื่องเอนไซม์ที่เป็นโปรตีน นะ นี่เราคงจะต้องมาดูว่าโปรตีนที่ ของคุณนี่อาจารย์วิเชียรสอนใช่ไหมคะชีวโมเลกุล
เรียกว่าสอน
อาจารย์ assume ว่าคุณรู้เรื่องชีวโมเลกุลหมดละ เพราะฉะนั้นโดยอย่างยิ่งอันนี้เป็นฐาน ลึกๆเลยนะฮะ โปรตีนก็คือสายเพปไทด์ ใช่ไหม ก็คือมี primary structure อย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะมันจะมี backbone ของมันใช่ไหมของ amino acid ที่ต่อเนื่องกันด้วย peptide bond แล้วมีอะไรชี้ออกมา แขนงข้างหรือ side chain ใช่ไหมคะเพราะแขนงข้างพวกนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่ว่ามันเป็น โครงสร้างอะไรยังไงใช่ไหมมันอาจจะมีคุณสมบัติที่ต่างกัน อาจารย์เขาให้คุณดูตัวอย่าง 20 amino acid หรือเปล่า ทั่วไปใช่ไหมคะแล้วตรงนั้นเนี่ยเราต้องพอจำได้นะคะว่า side chain ของ amino acid พวกนี้เนี่ยเป็นยังไง serine รู้จักไหม side chain ของมันเป็นคืออะไร side chain ว่าไงคะ เดี๋ยวจะเจอเยอะมากเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง protease ที่เขาเรียกตระกูลที่เขาเรียกว่า serine protease นะคะ มันจะมี serine เป็นตัวพระเอก ที่ทำหน้าที่ในการทำงานนะเพราะฉะนั้นหลายหลาย amino acid นี่มีส่วนสำคัญนะคะบางตัวอาจจะต้องจำนะ amino acid ตัวที่เล็กที่สุดคือ แขนงข้างคือ H ใช่ไหมคะทีนี้ serine ล่ะ มีหมู่ OH อยู่ใช่นะคะ CH2OH นะคะซึ่ง OH นี่มันแตกตัวได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะไวในการทำงานนะคะ มีแขนงข้างเสร็จแล้วก็มีโครงสร้างระดับที่2ใช่ไหม secondary แล้วก็เป็น tertiary แล้วก็ quaternary นะคะ quaternary ก็คือมี อันนี้ secondary ใช่ไหมนะอันนี้มาเป็น tertiary แล้วก็เป็น quaternary ซึ่งมันจะมีหลาย subunit รวมกันเป็นหนึ่งโมเลกุลนะคะมัน เอนไซม์เนี่ยนะฮะ จะเป็น globular protein ก็คือโปรตีนทรงกลม นะฮะทรงกลม แล้วก็มี catalytic หรือคุณสมบัติในการเร่งปฏิกิริยาเนี่ยขึ้นจริงๆทั้งหมดเนี่ยนะโปรตีนที่คุณ เรียนมาเมื่อ กับอาจารย์วิเชียรเนี่ยมันจะมีโปรตีนที่ทำหน้าที่ต่างๆกันใช่ไหมคะ หน้าที่ของมันเกิดมาจากอะไร หน้าที่จำเพาะเจาะจงของโปรตีนแต่ละตัวเนี่ย เกิดจากโครงสร้างแล้วก็ โครงร่างถูกไหมคะโครงร่างหรือรูปร่างเนี่ยนะฮะที่มันต้องมี ความสมบูรณ์ นะฮะถูกต้อง นะคะคำว่า integrity เนี่ย integrity แปลว่า มีความสมบูรณ์ถูกต้องทุกประการ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างของมันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ถ้ามองลงไปใน อันนี้ก็การ์ตูนให้ดูง่ายๆนะคะอันนี้เป็นตุ๊กตานะมีของเอนไซม์อันนี้เราสมมติว่าเราใช้ซูเครสซูเครสย่อย ซูโครส ซูโครสเป็นสารที่เกิดจากน้ำตาลสองตัว มาเชื่อมโยงกันใช่ไหมคะคือกลูโคสกับฟรุกโตสนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยซูเครสก็จะย่อย ซูโครสออกมาได้น้ำตาลสองตัวนะลงท้าย S อีกแล้วใช่ไหมแล้วใช้ substrate เป็น ชื่อ ใช่ไหมคะ นี่ดูว่าโครงสร้างของมันเนี่ยก็จะมีบริเวณหนึ่งนะคะหรือสถานที่เกิดเหตุนะ ก็คือบริเวณ เร่ง active site ของมันนะคะซึ่ง ขั้นตอนของมันเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาได้เนี่ยมันต้องมาเจอกันก่อนใช่ไหม นะคะ substrate กับ enzyme นะมาเจอกันแล้วมันก็ต้องมี เคมี เหมือนพระเอกนางเอกเจอกันจะปิ๊งกันต้องมีอะไรต้องมีเคมีเกิดขึ้นใช่ไหม เข้ามา step แรกก็คือ binding จับตัวกันนะคะจับตัวที่ active site กลายเป็น ES complex หรือ enzyme substrate complex แล้วก็คือจะเกิดปฏิกิริยาต่อนะคะมาเข้าสู่ขบวนการ catalysis กระบวนการ catalysis เนี่ยแล้วก็แล้วแต่นะคะว่าจะมีโมเลกุลหรืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องไหมสำหรับซูเครสจะมีน้ำเข้ามานะคะแล้วก็เปลี่ยน substrate นะคะก็คือซูโครสเนี่ยให้เป็น product ขึ้นมาคือได้น้ำตาลแยกมา2ตัว ค่ะ อันแล้วก็ปล่อยออกมานะจะเห็นว่าเอนไซม์ทำไมคะ กลับมาสู่สภาพเดิม นะกลับมาสู่สภาพเดิมแล้วก็หมุนเวียนทำงานต่อขยันมากนะคะทำงานไม่หยุดเลยนะแล้วนี่คือเหตุผลที่ว่า ทำไมเราไม่ต้องมีเอนไซม์อยู่เยอะๆเพราะว่ามันทำไมคะ มันหมุนเวียน นะคะทำงานต่อเนื่อง โอเคนะเพราะฉะนั้นจะมี binding step นะคะเจอกัน step ที่1 binding แล้วก็เป็น catalysis ค่ะทั้งหมดนี้เกิดที่ active site จะเห็นว่า active site เนี่ยมันเป็นบริเวณหนึ่งอยู่ในเอนไซม์นะคะซึ่งเป็นบริเวณเล็กๆนะถ้าคุณเปรียบเทียบ dimension ของมันเนี่ยนะคะอันนี้ก็ชัดเจนนะอันนี้ให้เป็นโมเลกุลทรงกลมของเอนไซม์สีม่วงนะคะก็จะมีบริเวณ active site ที่มีลักษณะเป็นโพรงนะคะแล้วก็เป็น small area นะเล็กๆเนี่ยเข้ามานะเปรียบเทียบดู dimension ของ substrate เห็นไหมคะกระจิ๊ดหนึ่งนะฮะเทียบกับนี่สีแดงคือตรงนี้คือน้ำนะคะน้ำก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะมันเอนไซม์เนี่ยจะมีรูปร่างใหญ่มีโครงสร้างใหญ่นะคะแล้วก็ range ของมันเนี่ยก็มีตั้งแต่ 12,000 ถึงล้านนะฮะมีตั้งแต่ตัวเล็กจนกระทั่งถึงตัวใหญ่ ตัวกลางๆนะคะอันนี้เขาบอกให้ดูว่าเปรียบเทียบตัวกลางๆเนี่ยประมาณแสนนะคะแสนดาลตันเนี่ยก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 7 นาโนเมตรนะคะนะเทียบกับ substrate ของมัน 250 เองนะ length คือ 0.8 นะจะเห็นว่ามันเล็กมากนะคะมันถ้าจะบอกว่า active site คืออะไร ก็ง่ายๆเลยนะฮะก็คือบริเวณเล็กๆที่อยู่ในเอนไซม์ที่เป็นสถานที่ที่แหล่งที่จับตัวแล้วก็เกิดปฏิกิริยาทีนี้จับตัวเนี่ยนะฮะบางเคสเนี่ยมันจะต้องมีตัวอื่นเข้ามาช่วยด้วยนะคะเราก็จะมีชื่อเรียกสารพวกนั้นว่า cofactor หรือปัจจัยร่วมนะเดี๋ยวเราจะดูอีกทีหนึ่งปัจจัยร่วมมี2ประเภทนะคะเดี๋ยวดูรายละเอียดต่อนะแต่ active site เนี่ยมันจะเป็นเล็กๆที่มันมีลักษณะเป็นร่องหรือเป็นโพรงนะคะเขาเรียกเป็น cleft นะ cleft structure ซึ่งอยู่ข้างในนะพออยู่ข้างในปุ๊บเนี่ยคุณสมบัติของมันนะคะก็จะมีคุณสมบัติเป็น hydrophobic นะคะไม่ได้อยู่ที่พื้นผิวนะคะมันจะอยู่เป็นร่องเป็นโพรงลึกเข้าไปในโครงสร้างจริงๆแล้วถ้ามองลงไปนะฮะตรงนั้นเนี่ยไอ้ทรงกลมของโปรตีนเนี่ยก็เกิดจากสายเปปไทด์มันพันไปพันมาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่ร่องตรงนั้นเนี่ยคุณอาจจะมี amino acid ที่มี side chain ยื่นเข้าไปนะ amino acid พวกนี้อาจจะเป็น amino acid ที่อยู่ใกล้ๆกันหรืออยู่ห่างกันก็ได้ใช่ไหมคะอยู่ห่างกันแต่ว่ามันม้วนไปม้วนมาแล้วมาเจอกันตรงโพรงของ active site นะซึ่งปริยาเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ยุ่งกับ amino acid มากมายเลยนะคะมีประมาณเนี่ย not more than 10 นะคะเวลาที่เกิดปฏิกิริยา แล้วก็ amino acid พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น ionizable group ก็คือแตกตัวได้ นะคะเพราะว่าไอ้การเกิดปฏิกิริยาตรงนี้เนี่ยถ้ามันแตกตัวได้มันก็จะสามารถที่จะเกิดปฏิกิริยาได้ดีนะคะ แล้วก็มันสามารถที่จะ fit นะเอนไซม์หรือ active site เนี่ยสามารถที่จะ adjust รูปร่างของมันนะให้เข้ากับ transition state เราเรียนเมื่อ แรกๆจำได้ไหมคะ transition state หรือสภาวะเปลี่ยน นะคะคือเวลาที่จะเกิดปฏิกิริยาเนี่ย ท่านนิสิตจำไอ้ พลังงาน จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ดูมีให้ดูไหม เวลาที่มันจะเปลี่ยนไปเป็น product เนี่ยมีต้องมี energy เข้ามานะคะแล้วก็กระโดดขึ้นไปอยู่ที่ข้างบนของ energy curve นะฮะตรงนั้นเขาเรียก transition state หรือสภาวะเปลี่ยนนะแล้วเป็นสารที่มันไวมากนะฮะพร้อมเปลี่ยนเป็น product นะคะเพราะฉะนั้นในบางครั้งเนี่ยเขาไม่สามารถ identify ได้เลยว่าไอ้ตรง transition state ตรงนั้นคืออะไร ในบริเวณ active site นะคะที่เราบอกว่ามันมี amino acid เนี่ยใช่ไหมยื่นๆแขนงข้างเข้ามาเนี่ย มันจะต้องอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ proper orientation นะทีนี้ เวลาเกิดปฏิกิริยาอย่างที่เราดูเมื่อกี้นี้คือ 1 มี binding ใช่ไหมคะ2มี catalysis นี่ไอ้ตรงนั้นตรงที่มันเกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยนะคะ side chain ของ amino acid ที่บอกว่ามันมี2ส่วนใช่ไหมคะ binding นะเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงที่มันจับตัวกันเนี่ยอาจจะอาศัย amino acid บางตัวนะเวลาที่เกิด catalysis อาจจะอาศัย amino acid อีก ชนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นมันจะมี amino acid ที่ทำหน้าที่ ต่างกันนะคะตัวที่ทำหน้าที่ binding เขาเรียก binding residue ตัวที่ทำหน้าที่ catalysis เขาเรียก catalytic residue คำว่า residue แปลว่าอะไรคะ สมมติเราบอกมี amino acid 2ตัวเราก็บอก2 residue นะฮะ ตัวที่ทำหน้าที่เป็น binding กับ catalytic residue นี่มีอะไรบ้างนะ catalytic residue คือตัวที่ทำให้เร่งปฏิกิริยาใช่ไหมคะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะนึกภาพได้ว่า amino acid พวกนี้เนี่ยจะต้องมี side chain ที่พร้อม จะทำให้เกิดปฏิกิริยานะซึ่งจะได้แก่พวกที่มักจะมีการแตกตัว ง่ายนะฮะเช่น พวกนี้นะคะที่เมื่อกี้บอก serine ใช่ไหมคะ serine side chain คือ CH2OH ใช่ไหมแตกตัวเป็น เป็นอะไรคะ O ลบใช่ไหม นะคะ glutamic acid glutamic acid เนี่ยตัวสุดท้ายของมันจะต้องมีอะไรคะคำว่า acid จะต้องมีกลุ่ม คาร์บอกซิลิกใช่ไหมCOOH COOH แตกตัวเป็น COO ลบ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพวกนี้นะพอมันแตกตัวเนี่ยมันก็จะไวสำหรับเกิดปฏิกิริยา บางตัวก็จะเป็นบวกนะคะไลซีนอาร์จินีนนะคะ บางตัวก็มีความเป็นขั้วอยู่นะเพราะฉะนั้นพวกนี้จะทำหน้าที่เป็น catalytic residue ทีนี้ตัว binding ล่ะคะ ตัว binding เนี่ยนะคะก็อาจจะมีหลายประเภทนะ เช่นพวกนี้ bind ได้หมดใช่ไหมด้วยความที่มันมีประจุ นะคะ และอีกประเภทหนึ่งก็คือพวก hydrophobic hydrophobic เนี่ยก็จับตัวได้เช่นเดียวกัน แต่จับด้วยคุณสมบัติของ hydrophobic คืออะไรคะ ไม่ชอบน้ำใช่ไหม ไม่ชอบน้ำเพราะว่ามัน non polar ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ชอบ มันจะจับตัวกันเองนะคะเป็น hydrophobic interaction อ่ะดังนั้นในตรงนั้นเนี่ยคือบริเวณที่เกิดขึ้นตรง active site ใช่ไหมคะ ช่วยเขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์ต้องมี imagination ใช่ไหม พวกคุณมีไหมคะ ฝันบ้างไหมคะ ฝันไหม หรืออยู่กับโลกความเป็นจริงอย่างเดียว นึกไม่ออก พวกนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นอะไรที่มันเกิดตรงระดับเล็กมากใช่ปะ molecular นะฮะ เมื่อกี้มีพูดถึง cofactor ใช่ไหมคะ บางเอนไซม์จะต้องมีตัวอื่นเข้ามาช่วยนะ ถึงจะเกิดปฏิกิริยาได้ พวกนี้ก็จะชื่อว่า cofactor ซึ่ง ก็อาจจะมีสารหลายประเภทนะคะ ทีนี้เนี่ยมันจะมีคำศัพท์ที่เรียกเอนไซม์ ตัวเอนไซม์ ก่อนที่จะจับนะคะก่อนที่จะจับกับ cofactor ก็คือเป็นส่วนที่เป็นโปรตีนอย่างเดียวเนี่ยเขาเรียก apoenzyme แต่เมื่อจับกับ cofactor แล้วทำงานได้เปลี่ยนเป็น active form นะคะก็จะเรียกว่า holo enzyme นะ ง่ายๆ วันนี้จะมีคำศัพท์นิดหน่อยนะคะทำความเข้าใจมันนะ apo ก็คือตัวโปรตีน นะก่อนจับ พอจับเสร็จก็จะกลายเป็น holo นี่ cofactor นะหรือปัจจัยร่วมพวกนี้เนี่ย แล้วแต่ว่ามันเป็น สารประเภทไหนนะคะก็จะแบ่งออกมาเป็น inorganic กับ organic นะ inorganic ก็ได้แก่พวกโลหะทั้งหลายนะ metal ion เช่นเหล็กแมงกานีสซิงค์เป็นต้นนะ พวกออร์แกนิกเนี่ยจะมีชื่อเรียกพิเศษ นะคะจะมีชื่อเรียกว่าโคเอนไซม์ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่มาช่วยให้เอนไซม์ทำงานได้เนี่ยนะคะก็จะเป็นสารที่เป็นอนุพันธ์ของวิตามินละลายน้ำอันนี้คือเหตุผลที่ทำไมเราจะต้องมีวิตามินช่วยในการทำงานของระบบของร่างกายของเรา นะวิตามินมีกี่ประเภทคะ ละลายน้ำและละลายในไขมันนะโคเอนไซม์เนี่ยจะเป็นอนุพันธ์ของ มีหลายตัวที่มากมายนะส่วนใหญ่เนี่ยนะคะจะเป็นอนุพันธ์ของละลายน้ำซึ่งอันนี้จะให้ดูตัวอย่างนะคะมี2ตัวเนี้ยที่คุณจะเจอเยอะมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชั่วโมงถัดๆไปที่คุณจะเรียนเรื่อง metabolism นะคุณจะเจอ โคเอนไซม์พวกนี้ที่ต้องการทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อเนื่องนะคะ FAD ก็ย่อมาจาก Flavin Adenine Dinucleotide เป็นอนุพันธ์ของวิตามิน B2 นะเพราะเวลาที่เราบอกว่าเกิดขาดวิตามินนี้แล้วทำให้เกิดโรค ต่างๆเนี่ยมันมาจากอันนี้นะคะเพราะว่าสารพวกนี้จำเป็นสำหรับการทำงานของเอนไซม์ NAD ย่อมาจาก nicotinamide adenine dinucleotide นะคะ เรียนแล้วใช่ไหม นิวคลีโอไทด์ อาจารย์วิเชียรสอนแล้วนะคะหลับตานึกภาพไหมว่าโครงสร้างเป็นยังไง นึกออกไหมคะ นึกออกไหมคะข้างหลัง นึกออกไหม ไม่ค่อยออก เดี๋ยวดูภาพ <laughs> เดี๋ยวจะได้นึกออก นะคะทีนี้เนี่ยโคเอนไซม์พวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเอนไซม์ทุกตัวจะต้องมีนะ บางตัวเท่านั้นที่ต้องมีโคเอนไซม์เข้ามาช่วยบางตัวทำงานได้เลยนะคะ บางตัว ต้องมีสองอย่าง นะสองอย่างก็คือทั้ง metal ทั้งโคเอนไซม์ แล้ว cofactor พวกนี้เนี่ย cofactor คือตัวที่เรียกรวมๆนะคะแต่ว่าถ้าเป็นออร์แกนิกปุ๊บเนี่ยเราจะเรียกมันว่าโคเอนไซม์ พวกนี้อาจจะ จับอยู่โดยหลวมๆ loosely นะหรืออาจจะรวมจับอยู่แบบค่อนข้างถาวร ซึ่งก็จะมีคำเรียกนะคะตัวที่จับอยู่อย่าง tightly แน่นหนานะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเป็น covalent bond เนี่ย จะเรียกมันว่า prosthetic group มีคำศัพท์ให้จำเยอะ นะ prosthetic group ก็คือ coenzyme หรือ metal ion ที่จับอยู่อย่างแน่นหนา เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ใน โครงสร้างของเอนไซม์ ตัวอย่างเช่นเอนไซม์ตัวนี้ carbonic anhydrase นะคะเวลาที่มันมี metal เข้ามาเนี่ยเราก็จะเรียกมันว่ามันเป็น metalloenzyme นะตัวนี้มันมี zinc 2บวกจับอยู่นะคะจับอยู่แบบ tetrahedral สี่ขา กับ histidine 3ตัวนะ3 residue histidine มันมีโครงสร้างเป็นยังไง side chain ของมัน เป็น ring structure ใช่ไหมคะ เป็น imidazole group นะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีเนี่ย ring structure อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็จับยึด zinc เอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันกลายเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในโครงสร้างของเอนไซม์ carbonic anhydrase ตัวอย่างของ cofactor ที่เป็น inorganic นะคะ มีเยอะเลยเห็นไหมนะเมื่อกี้เราบอกมี zinc ใช่ไหมคะที่เราดูนะ zinc นี่ก็ยังเป็น cofactor ของเอนไซม์อีกหลายตัว นะคะสำหรับโลหะตัวอื่นๆนะคะเช่น copper นะเหล็กอะไรพวกนี้นะคะเราก็จะเห็นว่ามันก็เป็นส่วนประกอบของเอนไซม์สำคัญสำคัญทั้งนั้น เห็นไหมคะว่าส่วนใหญ่มันลงท้ายด้วยอะไร S ใช่ไหมพอเห็น S ปุ๊บเนี่ยเราต้องสงสัยมันต้องเป็นเอนไซม์แน่เลยนะ โคเอนไซม์ ออร์แกนิกใช่ไหมคะที่เราบอกว่าถ้ามันเป็นออร์แกนิกเมื่อไหร่เราจะเรียกมันว่าโคเอนไซม์นะคะ แล้วก็ที่บอกว่ามันเป็นอนุพันธ์ของวิตามินที่ละลายน้ำนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้เห็นนะคะเช่นเมื่อกี้นี้บอกว่าอะไรเอ่ยที่เราดู2ตัวนี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ FAD นะก็เป็น อนุพันธ์ของ B2 ตัว NAD ก็เป็นอนุพันธ์ของ nicotinic acid นะคะแล้วก็ยังมีตัวอื่นๆนะอันนี้ก็ให้เห็นว่า วิตามินที่ละลายน้ำนะมีบทบาทสำคัญ ไปทำงานนะคะใน เอนไซม์ reaction ต่างๆในร่างกาย แล้วพวกโคเอนไซม์เนี่ยนะคะ ทำหน้าที่เป็นตัวพา อะตอมนะฮะหรือหมู่ functional group นะจะเป็นอะตอมก็ได้ ไอ้คำว่าอะตอม